ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจนำเสนอ ศูนย์วิทย์ออนไลน์ Science at Home รายการ What the Food กินอะไรดี รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของเมนูอาหาร สำหรับวันนี้เสนอตอน หน่อไม้อาหารแสลงหรือคิดไปเอง หน่อไม้มักอยู่ในรายชื่ออาหารที่ผู้หลักผู้ใหญ่มักไม่แนะนำให้ลูกหลานรับประทาน รวมถึงตัวเองด้วย ด้วยความเชื่อว่าหน่อไม้อันตรายเป็นอาหารแสลงก่อให้เกิดโรคอันตราย เป็นแผลก็ยิ่งทำให้แผลแย่ลง โดยเฉพาะหลังผ่าตัด รวมถึงสาเหตุของโรคอันตรายอย่างโรคมะเร็งอีกด้วย แต่แท้ที่จริงแล้วความเชื่อเหล่านี้จะเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนกันนะ หน่อไม้เป็นหน่ออ่อนของไผ่ที่แตกจากเหง้าใต้ดิน มีลักษณะสีเหลืองอ่อน รสสัมผัสกรุบกรอบ ราคาย่อมเยา สามารถนำมาปรุงอาหารได้อย่างหลากหลาย ทั้งต้ม ผัด แกง ทอด และยังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ไม่ใช่เพียงในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ หน่อไม้อันตรายจริงหรือ หน่อไม้มีทั้งประโยชน์และโทษ หากเลือกรับประทานอย่างเหมาะสม ก็สามารถให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้ แต่ถ้าหากรับประทานหน่อไม้ไม่ถูกวิธีแล้วก็อาจจะเป็นโทษต่อร่างกายได้จริงๆ หน่อไม้ดิบ หรือหน่อไม้ที่ยังปรุงไม่สุก อาจได้รับพิษจากสารไซยาไนด์ซึ่งอยู่ในหน่อไม้ตามธรรมชาติ และทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย หากเข้าสู่ร่างกายในปริมาณน้อย สามารถขับออกทางได้ แต่ถ้าหากรับประทานในปริมาณที่มาก สารไซยาไนด์จะจับตัวกับสารในเม็ดเลือดแดง แทนที่ออกซิเจนทำให้เกิดอากาศขาดออกซิเจน หมดสติและทำให้เสียชีวิตได้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาหมักดอง เพื่อการเก็บรักษาอาหารเอาไว้ให้นานยิ่งขึ้น โดยหมักทำการดองไว้ในปี๊บเป็นเวลาหลายเดือน หากขั้นตอนการหมักดองไม่สะอาดเพียงพอ จะเกิดเป็นเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตอยู่ในหน่อไม้ที่อยู่ในปี๊บ หากทำมาปรุงอาหารด้วยความร้อนที่ไม่เพียงพอ อาจได้รับเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ท้องเสีย อาเจียน
อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้หน่อไม้ที่สะอาดและปรุงสุกด้วยความร้อนปลอดภัยในการบริโภคก็จริง แต่ยังมีบุคคลบางประเภทที่ไม่ควรบริโภคหน่อไม้มากจนเกินไปได้แก่ 1. ผู้ป่วยโรคเกาต์ 2. ผู้ป่วยโรคไต 3. ผู้ป่วยเบาหวาน 4. ผู้ป่วยโรคตับ 5. ผู้หญิงมีประจำเดือน 6. ผู้ที่มีแผล อย่างไรก็ตามนะคะ เราควรตระหนักว่าหน่อไม้ที่รับประทานแล้วมีประโยชน์ ต้องเป็นหน่อไม้ปรุงสุก หรือหน่อไม้ที่ดองสะอาดเท่านั้น มีคุณค่าทางสารอาหารต่ำกว่า แต่ไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายมากอย่างที่กลัวกัน และไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ควรรับประทานหน่อไม้มากจนเกินไป ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกรับประทานอาหารอย่างหลากหลายจะดีกว่าค่ะ
ที่ชื่นชอบ ฝากสแกน QR Code ทำแบบประเมินความพึงพอใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อีกทั้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง